ครับก็ขอสวัสดีครับ นะแฟนเพจของเพชรหนองกี่ทุกคนนะครับขณะนี้ ผมก็ได้ กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นะวันนี้ดีใจนะครับที่ มีโอกาสว่างๆนะเสร็จแล้วก็ได้มาเยี่ยม บ้านนะซึ่งเป็นบ้านเกิด นะของตัวเอง นะถิ่นอำเภออำนาจเจริญ นะถึงแม้ว่าจะได้ไป ทำการสอนอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่าถิ่นตรงนี้นะครับก็คือถิ่นที่กำเนิดผมเองนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศทั่วไปครับว่าญาติพี่น้องแต่ละคนขณะนี้ ยังมีอยู่เท่าไหร่ครับ นะครับอันนี้คือ นะตามหลักจริงๆนะคุณพ่อคุณแม่ นะแล้วก็มีพี่น้องทั้งหมดอยู่เจ็ดคน นะที่เหลือก็จะ
ไหนโฟกัสเป็นน้านงเนาะน้านง
นะเดี๋ยวไปดูอันลานนี้ครับคือบ้านนะซึ่งเป็นบ้านทรงใหม่แต่ก่อนนี้จะเป็นบ้านทรงสูงครับคือสถานที่ตั้งตรงนี้ ตรงนี้คือลานนะครับลานแต่ก่อนจะเป็นลานหญ้า ตรงสถานที่ตรงนี้คือที่ผมได้ ฝึกซ้อมมวย นะสมัยเรียนนะครับสมัยเรียนโดยมี ครูมวยคนแรกก็คือ นะพี่เขยผมเองครับอันนี้คือนี่คนนี้ครับนี่ท่านอายุแปดสิบเก้าสิบแล้ว นะคือครูมวยคนแรกที่สอนให้ผมได้รู้จักมวยแล้วก็ไปทำการแข่งขันครับ นะ ก็อยู่ครบแล้วครับ นะคนที่อยู่ส่วนคนที่ไปนะก็ไปแล้วนะส่วนที่เหลือว่า จะครบเท่าไหร่เดี๋ยวจะไล่ให้ดูตามลำดับนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็มีแต่ลูกหลานนะครับอันนี้ลูกหลาน นะลูกหลานนะครับลูกหลาน อันนี้ก็ลูกหลานนะครับลูกหลานที่มาจากจังหวัดอุบลราชธานี นี่นี่นี่ครับหลานตัวน้อยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ ถ้าไม่มานี่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจำกันไม่ได้ อ่ายิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยไหนไหนดูสิยิ้มหน่อยเร็ว อ่าโอเค นะ มาเยี่ยมกันนะครับ นะ ส่วนคนโตนั้นนะคุณพี่สมัครนะครับพี่สมัครนั้นท่านก็จากไปแล้วครับไปแล้วคนรองลงมาก็คือท่าน คุณพี่ทวีนะครับทวีก็ไปแล้ว คุณพี่บุญช่วยก็ เดินทางไปแล้วครับนะไปแล้ว ทีนี้ ที่เหลืออยู่ที่รองลงมาอีกก็คือ นี่ครับพี่อำนวยครับไหนหันหน้ามาหากล้องหน่อยเร็วเออนี่คือพี่อำนวยนะครับ นะ ฟันหมดแล้วครับฟันก็จะหมดแล้วล่ะ นี่ครับพี่พี่นาฏครับต่อจากพี่มาก็คือพี่นาฏนะก็ยังแข็งแรงอยู่ครับดูสุขภาพแข็งแรงอยู่ ต่อจากพี่นาฏก็พี่กาดครับไหนพี่กาดพี่กาดในทางด้านนี้ครับ นี่พี่กาด พี่กาดท่านก็เพิ่งเกษียณอายุราชการในช่วง สองปีที่ผ่านมานี่ครับซึ่งปีนี้ก็เป็นลำดับของน้องชายครับจะเกษียณในช่วงกันยานี้ นะส่วนที่นั่งนั่งข้างๆนั้นก็คือมีแต่ นะลูกหลานลูกสะใภ้สะใภ้ นะครับที่วันนี้ นะอีก หลานอีกคนคนวันนี้ก็ คุณพ่อไม่สบายครับคุณพ่อไม่สบายนั้นก็บางคนบางส่วนนั้นก็แบ่งไปดู นะภารกิจอยู่ที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญแล้วก็โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีครับ นะนี่ก็คือสภาพทั่วไปของบ้านเกิดนะครับ นะก็จะอยู่กันในลักษณะนี้ นะ แล้วก็วันนี้ที่สำคัญนะครับที่ ได้นำมาดูบ้านด้วยก็คือลูก นะที่มาอาศัยอาศัยอยู่ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็มาฝากไว้ นะซึ่งวันนี้นี่ครับน้าโหน่งครับน้าโหน่งนะคนนี้คือคนขับรถประจำ ประจำค่ายอะไรครับ นะผู้มีฉายาว่าหวดครับหวด นะถ้าอยู่ในเวทีได้ถ้าได้ยินคำว่าหวดเมื่อไหร่นี่แหละครับเขาแหละครับเจ้าของฉายาครับหวด นะครับ นะ นะที่ผ่านมานี่ก็คือธิดาภาลูกสวัสดีธิดาภาธิดาภาเพชรหนองกี่ครับ นะ ไอ้แก้มไปไหนนี่แก้ม แก้มอาบน้ำนะ อันนี้ก็ ลูกสาวครับอ่าน้องน้ำครับอ่าน้ำหน่อยลูกเร็วเอออันนี้ก็น้องน้ำครับพามาดูครับวันนี้
น้ำยิงละลูก
นะ แล้วก็เพชรยอดหญิงครับเพชรยอดหญิงครับนะอีกเพชรยอดหญิง นะซึ่งที่ผ่านมาก็ที่ช่องเจ็ดสีก็เพิ่งแพ้แพ้ฟูจิวาระมาครับฟูจิวาระมานะด้วยอาการตื่นเวทีครับนะขึ้นไปก้าวแรกขาสั่นแล้ว นะขึ้นเวทีครั้งแรก นะแต่ด้วย นะ มนุษยสัมพันธ์ของหัวหน้าค่ายที่ดีนะท่านอาจารย์ยงบอกว่าเดือนพฤษภานี้จะให้แก้มือนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับเพื่อเตรียมต่อวันแชมเปี้ยนชิพต่อไปครับ ส่วนอีกคนหนึ่ง นะธิดาพรก็ไปอาบน้ำอยู่นะส่วนธิดาพรนั้นก็จะ ขึ้นชกวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ครับ ที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ทางวันเสาร์ครับเดี๋ยวเขาว่าติดตามดูครับ นะว่า โอกาสที่เขาจะไปต่อนั้นมีมากน้อยขนาดไหนครับทีนี้มาดูอาหารนะครับ อาหารนี่ครับ นี่ครับนี่ไข่มดแดงครับนี่นี่พี่สาว นี่ปนจีนูนครับ นี่นี่นี่จักจักจันแกงหน่อไม้
จ้า แกงหน่อไม้ ปลาเปล่าปลาทอด
นะปลาทอด อันนี้เป็นอาหาร
สรรหามแยะมาก
นะที่ บางทีถ้าไม่กลับบ้านไม่มีโอกาสได้กินเลยครับ นี่มาถึงปั๊บนี่พี่สาวนี่รู้เลยว่า ชอบอะไรท่านก็จะหามาให้ หาไว้รอครับ โดยเฉพาะ ไอ้น้องเขยน้องสะใภ้นี่เขาก็เตรียมแล้วครับ วันนี้ไปหาปลากันลูกลูกลูกหลานหลานครับ มาไว้รอครับ นะอาหารก็ส่วนมากก็จะไม่ได้ค่อยจัดซื้อเท่าไหร่ นะอันนี้สโลแกนนะครับพี่โหน่งครับ นะสักครู่จะให้ถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายรูปอีกนะครับลุงโหน่ง
อันนมหน้าที่เลย
นะ นะโอเคนะครับ อันนี้คือทั่วๆไป ในบ้านครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะนะปิด นะทำการไลฟ์ภายในบ้านก็ นะฝากติดตามทุกๆคนนะครับ ทางด้านเพชรหนองกี่มวยไทยนะครับ เพจเพชรหนองกี่มวยไทยวันนี้ได้มาเยี่ยมบ้าน นะได้มาเยี่ยมบ้านนะก็รู้สึกยินดี นะลูกหลานหลายๆคนนะครับ ได้มีโอกาสได้มาพบ นะ ก็ดีใจครับรู้สึกดีใจมาเจอพี่สาว มาเจอทุกๆคนนะครับ ก็ยังรู้ว่าทุกคนยังอยู่สบายดี สบายดีกันทุกๆคน นะ อ่ะเดี๋ยวไปพบกันที่เพชรหนองกี่มวยไทยต่อนะครับ ขอจบการไลฟ์แค่นี้นะครับสวัสดีครับ